สวัสดีวัยรุ่น วันนี้จะพามาดูเรือน จิ้งหรีดจิ้งหรีด จิ้งหรีดมันร้องร้องร้องดังมากแถวแถวบ้านโป่งมีจิ้งหรีดร้องดังมาก ก็จะมาให้ดูใบนะมีเพื่อนๆถามมาว่า ใบเดิมของมันอะมาเท่าไหร่แล้วมันล้วงได้เท่าไหร่นะครับ ก็ มาให้ดูก็คือใบเดิมมันมา ยี่สิบหก มิลนะครับ ถ้าเราล้วงแบบให้ O-ring มันไม่ขาดอะใส่ O-ring ของเดิมได้นะ ยี่สิบแปด มิลล้วงได้สบายๆนะครับ แต่มันไม่พอนะครับเพราะรถมันเป็นสี่วาล์ว up step ลูกด้วย ลูกค้าบอกอยากได้ใหญ่ใหญ่ได้เท่าไหร่โดยที่ไม่ขาดนะครับ ก็จัดไปเลยครับ สามสิบ มิลสบายๆนะเพราะว่าปากตัวนี้มันมันใหญ่นะครับ คอตัวนี้มันใหญ่เราสามารถล้วง สามสิบ มิลได้นะครับ แล้วก็ เราต้องทำการแปะ O-ring ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรือนของจิ้งหรีดนะครับ LEAD LEAD ร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็เดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะมาให้ดูครับว่าล้วงใหญ่สุดโดยที่ไม่ครอบปากมาล้วงได้เท่าไหร่แล้วมารอดูกันนะครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
เป็นไง อันเนี้ย ผมล้วงแล้วนะ อันเนี้ยได้สามสิบมิลนะ แต่ผมว่าไปได้อีกนะครับ แต่ว่ามันตรงนี้มันก็จะ เหลือน้อยละ ถ้าไปทักสามสองน่าจะเกือบขาดหรืออาจจะขาดละตรงเนี้ยนะครับ แต่ลองเอานี้ไปก่อนเพราะลูกค้าสั่งว่าไม่อยากให้ขาดเยอะนะครับ ก็อันเนี้ยของเดิมมันมายี่สิบหกนะ เพิ่มไปสี่มิลเป็นสามสิบมิล ผมว่าน่าจะพอนะ ลองดูลองดู ถ้าไม่พอมาล้วงเพิ่มได้นะ ผมว่าเต็ม limit สุดๆอ่ะ น่าจะสามสิบสองนะ ประมาณนี้นะครับ LEAD มันร้องดีจังเลยช่วงนี้นะครับ กระแสกำลังมานะครับ ใครสนใจส่งมาทำได้นะ LEAD อ่ะ
สี่จุดสี่ เป็นเหตุ พรุ่งนี้เตรียมตัวออกเดินทางได้